มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 5 ตัว
50,000เหรอ มันจะขึ้นไฟโชว์ที่หน้าจอนะคะ ตัวนี้เรียกว่า Solenoid Vacuum นะคะ สวัสดีค่ะ มันคืออะไรนะคะ ตัวนี้ถ้ามันเสียหายนะคะ มันจะขึ้นไฟโชว์ที่หน้าจอนะคะ ตัวนี้เรียกว่า Solenoid Vacuum นะคะ มันส่งผลเสียต่อรถยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้พลอยจะมาให้คำตอบนะคะ เพราะบางครั้งอ่ะมันก็ขึ้นมาแล้วมันก็หายขึ้นแล้วก็หายนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นว่าระบบ coolant system เตือน ลูกค้าก็จะสับสนว่า ฉันหม้อน้ำแห้งหรือเปล่า ฉันไม่ได้แก้ไขเรื่องหม้อน้ำหรือเปล่า แต่ความจริงไม่ใช่นะคะ ปัญหามันอยู่ที่ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปถามพี่บีกูรูนะคะ ว่ามันคืออะไร แต่แน่
ครับผม
เดี๋ยวพี่ช่างจะมาให้คำตอบเรื่อง
solenoid vacuum ครับ
ค่ะ มันเป็นยังไงคะ คือลูกค้าบอกว่ามันโชว์ที่หน้าจอแล้วมันก็
อ่า
หายไปแล้วก็โชว์ใหม่
ครับผมใช่ครับ solenoid vacuum ต้องอธิบายง่ายๆอย่างนี้ก่อนคือระบบ ของน้ำหล่อเย็นของ Porsche 718 ตัวเนี้ยเขาจะใช้ระบบ vacuum หรือระบบลมมาเป็นตัวคุมด้วย แล้วตัวเนี้ยจะเป็นตัวคุมลมอีกที
อ๋อ คุมลมอีกที
ใช่ลมเนี่ยจะใช้หน้าที่ในการเปิดปิดวาล์วต่างๆ
อ่าฮะ
ทำให้ น้ำหล่อเย็นเนี่ยหมุนเวียนรอบคัน
อ๋อ
ครับผม
ปัญหานี้เจอบ่อย ถ้า
ครับ
คิดความคิดแรกนะคะพลอยคิดว่ามันน่าจะเป็นที่เซ็นเซอร์ของตัว coolant
อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นจะเป็นโชว์
ไม่ใช่ใช่ไหม
fault อีกตัวหนึ่งแต่อันนี้จะโชว์เป็น
อ๋อ
coolant system อย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้ว
อ่าฮะ
ตัวนี้จะโชว์บ้างแล้วก็เด้งหายเดี๋ยวก็โชว์เดี๋ยวก็เด้ง
อ่าฮะ โอ
เพราะว่า solenoid ตัวนี้เขาทำหน้าที่เปิดปิดอากาศได้เขาเรียกว่าไม่สมบูรณ์
้ อืม
ครับผม
มันพังได้ยังไงอะคะรถใหม่
จริงๆแล้วก็อายุการใช้งานแหละครับกับอุณหภูมิบ้านเราและตัวนี้มันความร้อนสะสม
อ่ะ อ๋อเปลี่ยนตัวนี้แพงไหมคะ
ครับผม ตัวนี้ก็อยู่
หลักหมื่นหลักแสน
หลักหมื่นครับหลักหมื่น
หลักหมื่นเองนะคะ
ครับแต่ว่าตัวนี้ในรถจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ5ตัว
50,000เหรอ
5 ตัวใช่
Okay.
อ๋อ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 
ครับ
โอ้ยตัวนี้นะคะพลอยเห็นตอนแรกพลอยก็นึกว่าแบบ อะไรอะ ในอุตสาหกรรมการบินอะ
<laughs> ครับผม
เพราะตัวนี้ถ้าต้องดูเรามีวิธีดูแลไหมถ้าไม่เปลี่ยนได้ไหมถ้ามันพัง
ไม่ได้ครับเพราะตัวนี้ถ้าพังแล้ว
เปลี่ยนอย่างเดียว
อ่ะใช่ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเพราะระบบการทำงานของระบบน้ำหล่อเย็นเนี่ยจะทำงานผิดเพี้ยนไปเลยแล้วเขาจะโชว์หน้าปัดอย่างที่ทราบอะครับ
อื ม ค่ะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะก็คือถ้าเสียหายมาก็เปลี่ยนเถอะนะคะใช่ค่ะบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องประหยัดนะคะเพราะว่าเพื่ออายุการใช้งานของรถเรานะคะวันนี้ขอบคุณพี่บีอีกเช่นเคยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะใครที่ใช้รถ
ครับ ใช่ครับผม ครับยินดีครับ ครับ
Porsche อยู่นะคะไม่ต้องกังวลนะคะไม่ว่าจะซื้อรถจากที่ไหนเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญด้าน Porsche โดยเฉพาะดูแลอยู่ค่ะ
Switch it up now.